ครับวันนี้ก็หลังจากเข้าพรรษาครับผมก็ได้มาทำบุญครับ นี่ก็ลงมากัน ลงมาจากวัดเสร็จแล้ว เดินหาตุ้ยพาระชาแนล นี่นะวะ นี่ครับบรรยากาศรอบๆวัดครับผม ที่นี่ก็วัดบุญนิมิตเจริญธรรมครับ ครับ บรรยากาศโดยรอบครับผม บรรยากาศดีมากเลยครับ อยู่ไหนวะ โทรมาอยู่เมื่อกี้นี่ ครับ บรรยากาศดีเลย หายไปไหนวะ อากาศดีมากเลยครับผม ดูดิ นี่นะครับมอสนะครับผม มอส ฝนตกหลายๆวันก็ขึ้นแล้วครับผม เขียวชอุ่มเลยครับ บริเวณโต๊ะนั่งเล่นครับผม หายไปไหนวะ ไวจังขี่รถมาขึ้นมา แป๊บเดียวเองเลยครับ นี่บริเวณนี้ก็จะเป็นเขียวๆนี่ก็คือ มอสนะครับ ซึ่งเอาไปประดับตกแต่งกระถางต้นไม้ได้ นี่ เขียวมากเลย นี่ก็ โดนน้ำละชุ่มมากเลย เมื่อวานนี้ฝนตกเพิ่งตกไปนะครับผม อยู่ไหนวะ เดินหาตั้งนานแล้วไปไหนวะ คนกำลังเดินลงมาจากวัดครับ อันนี้ก็แห่เทียนพรรษาเสร็จแล้ว ซึ่งผมก็ไม่ได้ไปร่วมแห่ แต่ก็มาทำบุญตอนเช้าครับ มาทำบุญแต่เช้าเลย ปลูกต้นอะไรเนี่ย มันต้นมะค่าเลยครับ ทางวัดได้ปลูก ต้นไม้ครับผม นี่เหมือนต้น อะไรวะเนี่ย เรียกต้นอะไรวะเดี๋ยว ต้นพยุง ปลูกไม้ มันเหมือนต้นพยุงต้นมะค่าอะไรประมาณนี้ครับ อ๋อพี่มาบ้านแล้วโอ้ ไอเราก็ นึกว่าอยู่ตรงนี้แป๊บเดียวก็เดินมา อันนี้น่าจะเป็น หอศาลาหรือเปล่านะเราไปเดินไปดูก่อนครับผม บรรยากาศดีมากครับผมวันนี้วันหยุดครับผม วันหยุดเข้าพรรษาครับ พาไปถ่ายศาลาครับผม ศาลากำลังก่อสร้างครับ ครับ บริเวณนี้ครับ อ๋อ ปลูกต้นไม้ไว้เยอะเลย ครับ กล้องยังไม่นิ่งเท่าไหร่นะครับผม นี่ครับ กำลังก่อสร้างครับผมเป็นศาลาครับ อันนี้ศาลา อเนกประสงค์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ กำลังก่อสร้าง <coughs> เดี๋ยว บริเวณวัดครับผม นี่ก็เป็นแผงโซลาร์เซลล์ครับ พลังงานแสงอาทิตย์ครับ ไม้พยุง ต้นพยุงครับ พยุง โอเคครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผม กดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับ บรรยากาศรอบๆครับผม